พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เรื่อง ปฏิจจสมุปบาท สาธยายธรรม ตอนที่หนึ่ง บรรยายโดย พระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสติพโล เจ้าอาวาสวัดนาป่าพง
กฎอิทัปปัจจยตาแล้วก็ ปฏิจจสมุปบาทนะ ตัวกฎอิทัปปัจจยตา นะจริงๆก็จะมี สี่บรรทัดคือเริ่มจากในส่วนที่บอกว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนะ อันนี้อันนี้เป็นกฎ เป็นกฎของสังคตะเลยสังคตธรรมทั้งหมด นะ ระบบสังสารวัฏทั้งหมดเนี่ยตกอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์อันนี้ อาศัยการเกิดขึ้น นะ แล้ว ธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้น นะ มาเรียงร้อยต่อกันนะเป็นสายเนี่ย จึงจะเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะ เพราะฉะนั้นปฏิจจสมุปบาทก็คือกฎอิทัปปัจจยตานะแต่ละคู่แต่ละคู่ที่เรียงร้อยต่อกันเชื่อมโยงกันเป็นสาย มาตลอด จึงเป็น ปฏิจจสมุปบาทจึงถูกเรียกว่าเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นนะ เพราะนั้นถ้าเราไปดู สายปฏิจจสมุปบาทเนี่ย สายปฏิจจสมุปบาทจะจะเป็นคู่คู่ของอิทัปปัจจยตา นั้นอิทัปปัจจยตาเนี่ยก็คือเนี่ย สมมุติว่าผัสสะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีนะเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนี่เป็นอย่างนี้ นั้นถ้าผัสสะมีเวทนาจะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจึงเกิดขึ้น ถ้าผัสสะไม่มีเวทนาจะไม่มีถ้าผัสสะดับไปเวทนาจะดับไป อ่ะอันนี้หนึ่งคู่ละ อันที่สองก็เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีคือถ้าเวทนามีตัณหาจะมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งเวทนาตัณหาจึงเกิดขึ้นถ้าเวทนาไม่มีตัณหาจะไม่มีเพราะการดับไปแห่งเวทนาตัณหาจะดับไป นะอ่าแล้วทีนี้ ทั้งสองคู่มันไขว้กันเห็นนะอันนี้เวทนาอันนี้เวทนา มันจึงเป็นสายที่ต่อกันมามันไม่ได้ขาดคู่ นะมันไม่ได้ขาดตอน เพราะนั้นถ้า ถ้าบรรทัดต่อมาจากผัสสะจึงมีเวทนาแล้วต่อมาเป็นตัณหาเป็นอุปาทานนะมันก็จะไม่เชื่อมกัน แต่อันนี้ มันมีการเชื่อมของเวทนาต่อจากข้างบนมาด้วยมันจึงไขว้กันอย่างนี้พอบรรทัดต่อมาตัณหาก็ไขว้กับตัณหาอุปทานไขว้อุปทานภพไขว้ภพอย่างนี้ นะมันจึงเป็นสายต่อกันมาไม่ไม่ขาดตอนอย่างนี้ อืม มันก็ให้เราทราบว่า ปฏิจจสมุปบาททั้งสายเนี่ยก็คือธรรมอันเป็นธรรมชาตินี่คือธรรมชาติแห่งธรรมทั้งหลายเนี่ยที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นอาศัยการเกิดไล่มาเป็นระลอกมาเรื่อยๆอย่างนี้ อืม จนกระทั่งมาถึงมรณะ มรณะคือความตาย นั่นก็คือผู้เจ้าเนี่ยสาวมาว่าอะไรเป็นเหตุเกิดของความตาย นะ เพราะฉะนั้นระบบนี้ทั้งบบทั้งระบบจึงเป็นการบัญญัติลำดับเหตุของการเกิดขึ้นของความตายนั่นเองเพื่อที่จะเข้าไปดับที่เหตุนะ เพราะฉะนั้น มรณะเนี่ยมาจากเหตุคือเกิด อืม นะถ้าเกิดไม่มีเนี่ยมรณะไม่มีแน่นอน แต่ทีนี้การมรณะเนี่ยมันมีต้องห้าธาตุไง รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทีนี้ไอ้ก้อนกายเราเนี่ย มันมรณะ แต่มันยังเหลืออีกสี่ธาตุที่เรายังยึดอยู่ ที่สัตว์ผู้มีอวิชชาเข้าไปยึดอยู่ เพราะนั้น ถึงแม้รูปกายของโยมดินน้ำไฟลมจะแตกทำลายไป แต่สัตว์ผู้มีอวิชชานั้นยังยึด เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ วิญญาณจึงเข้าไปตั้งอาศัยในเวทนาสัญญาสังขารได้ต่อ และก็ไปสร้างอัตภาพดินน้ำไฟลมในนามธรรมเหล่านี้ต่อไปอีก นะ การเกิดจึงหาที่สุดไม่ได้ นั่นคือพวกเราจะต้อง <coughs> ละอีกสี่ตัวนี้อืม นั้นถึงรูปตายไปการเกิดยังต้องมีต่อแน่นอนเพราะ ยังมีนามธรรมอีกสี่ธาตุที่เรายังวางไม่ได้ นะ ทีนี้นามธรรมสี่ธาตุเนี่ยมันก็เกิดอยู่ในจิตเราตลอดเวลา ทุกขณะที่เรายืนเดินนั่งนอนด้วยรูปกายก้อนกายเนี่ยในขันธ์หน้า วิญญาณยังทำงานก่อกับอีกสามขันธ์นี้อยู่ตลอดเวลา นะเพราะนั้นขณะที่เรานั่งอยู่เราก็อาจจะคิดไปอดีตคิดไปอนาคตคิดไปโน่นคิดไปนี่เกิดพอใจไม่พอใจวนอยู่ในสามขันธ์นามธรรมนี้ต่อ นี่คือการเกิดเหมือนกัน นี่คือการปรากฏขึ้นแห่งชาติเหมือนกันเพราะฉะนั้นชาติ การปรากฏขึ้นของคำว่าชาติจึงมีถึงสี่ขันธ์ คือรูปกายเวทนาสัญญาสังขาร เพราะฉะนั้นเวลาพูดคำว่าชาติจึงไม่ได้เหมือนกับชาติในส่วนของรูปอย่างเดียว นั้นส่วนใหญ่เราจะมองเป็นชาติคือรูปตายแล้วเกิดหรือตั้งอาศัยอยู่อันนี้หนึ่งชาติอันนี้สองชาติสามชาติแต่จริงๆในเวทนาก็หนึ่งชาติ เวทนาดับไปปุ๊บเกิดสัญญาขึ้นอีกหนึ่งชาติสังขารอีกหนึ่งชาตินะ เพราะนั้นอันนี้เป็นชาติในนามธรรมอันนี้เป็นชาติในรูปธรรมเห็นไหม ซึ่งทั้งหมดคือปฏิจจสมุปบาท นะ ทั้งหมดคือปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทจึงมีชาติชรามรณะทั้งในส่วนรูปแล้วก็ส่วนนามธรรม ทีนี้ในเมื่อเราได้รูปมาแล้ว แล้วเราจะหยุดยังไง เราต้องหยุดไอ้ตัวต้นเหตุคือวิญญาณขันธ์ที่เข้าไปเกาะนามธรรมอีกสามตัว เนี่ย นั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้เจ้าให้ละนันทิคือความเพลินความเพลิน นะ เพราะฉะนั้นเมื่อวิญญาณเนี่ยเข้าไปเกาะนามธรรมอีกสามตัว ผู้เจ้าจึงให้ดับการเกิดให้ไวที่สุด เพื่อเข้าไปดับเหตุ อันจะนำไปสู่ชราและมรณะนั่นเอง นะ อันก้อนกายเนี่ยยังไงเดี๋ยวมันก็เดินไปตามภาษาของมันร้อยปีตาย นะ แต่นามธรรมอีกสามตัวเนี่ยถูกสร้างขึ้นโดยวิญญาณตลอดเวลา นั้นสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นเข้าไปหลงยึดวิญญาณ ว่าเป็นตัวมันละตอนนี้ร้อยมันอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์กับวิญญาณตัวเดียวกัน นั้นวิญญาณไปไหนมันไปด้วยตลอดเพราะมันพอใจวิญญาณหลงยึดวิญญาณ นะ นั้นเมื่อวิญญาณไปเกาะเวทนาเกาะสัญญาเกาะสังขาร มันก็จะไปเกิด นะมีชาติในเวทนามีชาติใน สัญญามีชาติในสังขารพร้อมกันทั้งหมด การที่รับรู้ขึ้นมาวิญญาณรับรู้นามธรรมขึ้นมาปั๊บวินาทีแรกเรียกว่าภพ สถานที่เกิด วิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยแล้ว นะวิญญาณเข้าไปตั้งอาศัย ในนามธรรมตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ แล้ววิญญาณเข้าไปตั้งอาศัยได้ทีละธาตุนะเข้าไปตั้งอาศัยในรูปในเวทนาสัญญาสังขารนะ ทีนี้เมื่อเข้าไปตั้งอาศัยในนามธรรมแต่ละอันเนี่ย เราก็จะเพลินต่อไง เรารับรู้ปั๊บเป็นภพ แล้วเราก็จะรู้ต่อไปเพลินไปเรื่อยๆจนกว่าวิญญาณจะดับ หรือเราละความพอใจเปลี่ยนไปรับรู้อารมณ์ใหม่ นะ เปลี่ยนไปคิดเรื่องอดีตนะไปเกาะอีกตัวหนึ่งเปลี่ยนไปคิดเรื่องอนาคตไปเกาะอีกตัวหนึ่งนะก็วนกันไปวนกันมาอย่างนี้ นั้นจิตสร้างการเกิดตั้งอยู่ดับไปสร้างการเกิดตั้งอยู่ดับไปสร้างการเกิดตั้งอยู่ดับไป พระองค์บอกว่าภพคือสถานที่เกิดการเกิดของวิญญาณในอารมณ์ต่างๆเนี่ย แม้ชั่วลัดนิ้วมือเอานิ้วมือมางอแค่นี้ก็น่ารังเกียจเหมือนมูดคูด นะ เพราะอะไรเพราะมันนำไปสู่แก่และตาย อืม การเกิด หมายถึงการที่ภพเนี่ยมันต่อเนื่องยาวนานไปเรียกว่าการเกิดคือชาติ หรือจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินจิตรับรู้อารมณ์ปั๊บ แล้วรู้ต่อไปเรื่อยๆนี่ชาติเพราะนั้นให้เข้าใจคำว่าภพกับชาตินะแยกให้ดีจิตรับรู้ครั้งแรกปั๊บ เป็นภพคือมีอารมณ์ในความรู้ของจิต และเมื่อจิตรับรู้ต่อไปเรียกว่าชาติและจะจบด้วยชรามรณะจิตต้องดับเพราะจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน และจิต หรือวิญญาณไม่เป็นไปตามปรานตามความปรารถนาของสัตว์ นะ เพราะนั้นมันจะดับเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะฉะนั้นเวลาเรานั่งรู้ลมหายใจแล้วมันดับไปก็อย่าไปโมโหมันมันเป็นธรรมชาติมันที่มันจะต้องดับ หน้าที่เราคือมันดับปั๊บรู้ตัวอ๋อดับแล้ววิญญาณดวงใหม่กำลังไปเกาะเรื่องใหม่แล้วเอากลับมาอยู่ที่เดิม อย่างนี้ เพราะนั้น เวลาเรารู้ลมหายใจเกาะลมหายใจอยู่แล้ววิญญาณดวงที่เกาะลมหายใจดับปั๊บเนี่ยสัตว์ผู้มีวิชาเนี่ย ก็จะคว้าวิญญาณดวงใหม่ ที่ไปเกาะอารมณ์ใหม่ทันทีนะจึงทำให้เรารู้อารมณ์ใหม่ เมื่อเรารู้อารมณ์ใหม่ปั๊บเนี่ยอย่าเพลินแค่นั้นนะอย่าไหลต่อไป เพราะนั้นแต่ละคนก็ไหลต่อนานไม่เท่ากัน นั้นใครมีความรู้ตัวเร็วฝึกมานานก็จะ สั้นลงสั้นลงความเพลินจะสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆจนกระทั่งอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศคือพอมันไปยึดปั๊บวางได้เลยกระพริบตาเดียวปั๊บกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักเหมือนเดิม คือลมหายใจหรือกายของเรา อืม นี่หลักการทำงานของระบบธรรมชาตินี่เป็นอย่างนี้ มีผู้อยู่เบื้องหลังขันธ์ห้า เรียกว่าสัตว์ นะ สัตว์ คือผู้ที่มีราคะนันทิตัณหาในขันธ์ห้าการติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นคือขันธ์ห้า สิ่งนั้นเรียกว่าสัตว์นะหรือเรียกเต็มๆว่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกสัตว์นี้มีอวิชชาความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมัน มีความอยากเป็นเครื่องให้มันผูกติดอยู่ในห้าธรรมชาติเหล่านี้คือขันธ์ห้าเพราะนั้นสัตว์ผู้มีวิชาก็เข้ามายึดวิญญาณวิญญาณก็เข้ามาตั้งอาศัยในธรรมธาตุทั้งสี่ต่อคือรูปเวทนาสัญญาสังขารรูปเวทนาสัญญาสังขารวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ นั่นนี่คือระบบการทำงานของธรรมชาตินะระบบของสังคตธรรมนะจะมีห้าธรรมธาตุรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณวิญญาณจะวนอยู่ในสี่ธาตุ การที่สัตว์หรือบุคคลใดเห็นว่าวิญญาณวนอยู่ในสี่ธาตุนิโสดาบัน นะอ่าจะรู้แล้วว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ นะ นี่จากนั้นถ้าเราเห็นเห็นธรรมธาตุนี้ตามความเป็นจริงจะเกิดอะไร จะเกิดปัญญาเห็นว่า ไอ้สิ่งนี้มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นระบบของธรรมชาติ นะ เราก็จะเกิดการถอนอุปทานคือถอนความยึดมั่นถือมั่น จากห้าธรรมธาตุเหล่านี้ เนี่ยหลักการมันเป็นอย่างนี้ เพราะนั้น เมื่อสัตว์ผู้มีอวิชชาความไม่รู้ ที่หลงยึดขันธ์ทั้งห้าอยู่ นะซึ่งวิญญาณทำงานไปตามระบบเกาะขันธ์สี่ เมื่อมันเห็นการเกิดดับเห็นการทำงานชัดเจนแล้ว ถอนอุปทานออกมาได้นั่นคืออวิชชาหมดไป นะสัตว์ที่มีอวิชชาและเจริญมรรคแปดจนอวิชชาหมดไปแล้ว สัตว์ผู้นี้จะถูกเรียกว่าวิมุตติญาณทัศนะ ซึ่งจริงๆก็คือมีในทุกคนเพราะทุกคน ที่นั่งอยู่ก็คือสัตว์ นะ จะเป็นพรหมเป็นเทวดาเป็นมนุษย์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยล้วนถูกเรียกว่าเป็นสัตว์ผู้มีวิชาทั้งสิ้น นะ ซึ่งตัวนี้เมื่อเราฝึกกันอย่างดีแล้ว นะอวิชชาหมดไปเมื่อไหร่ พวกเราทั้งหลายก็จะกลับคืนสู่สภาวะเดิมของตัวเองคือวิมุตติญาณทัศนะ นั่นก็บ่งบอกให้หมายถึงว่าเราทุกคนเนี่ยมีวิมุตติอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว นะ เพียงแต่กำจัดอวิชชาออกไปความไม่รู้ออกไป นะ การเข้าไปถึงทับจับฉวยใน ความเป็นตัวตนในขันธ์ห้าก็จะหมดไป เราก็จะกลับเข้ามาสู่สภาวะเดิม นะเพราะนั้นสภาวะเดิมจึงไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่ปรากฏการเกิดเป็นของที่มีอยู่แล้วอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เมื่อหมดความยึดถือเราก็จะมาเข้าสู่สภาวะเดิมทันทีอย่างนี้นะ ตัววิมุตติญาณทัศนะนี้ จะตั้งอาศัยในวิมุตติ นะวิมุตติญาณทัศนะจะเปรียบเหมือนชีวิตวิมุตติจะเปรียบเหมือนสิ่งไม่มีชีวิตนะวิมุตติญาณทัศนะตั้งอาศัยในวิมุตติ นะ นี่เป็นระบบของอสังขตะธรรมชาติที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้ ซึ่งจะมีสามคุณสมบัติคือ หนึ่งณอุปปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิด นะ สองณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อม สามณทิฏฐสารยตตังปัญญายติเนี่ยเมื่อมันตั้งอยู่เนี่ยมันไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเป็นภาวะหนึ่งเดียว นิ่งสนิทตลอดกาลแต่รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกเรื่องเพราะอะไรเพราะขณะที่เราใช้ขันธ์ห้าอยู่ทุกวันนี้ วิมุตตินี่แหละเป็นตัวใช้แต่เรียกวิมุตติไม่ได้วิมุตติญาณทัศนะไม่ได้เพราะว่ามันยังมีอวิชชาจึงถูกเรียกว่าสัตว์ เข้าใจไหมอ่า นี่ให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเป็นอย่างนี้นะอ่า <coughs> แล้วทีนี้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วนะ เราอ่านพุทธวจนะโอ้เข้าใจหมดเลย จะเข้าใจนะโอ้อย่างนี้โอ้อย่างนี้อย่างนี้แม่มันทะลุหมดเลยนะอืม อันนี้เรื่องปฏิจจสุบาทซึ่งเป็น ซึ่งเป็นเรื่องยาก ยากที่จะเข้าใจแต่ สามารถทำความเข้าใจได้ นะสามารถทำความเข้าใจได้และถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยโยม ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยแตก ลูกออกจากปฏิจจสุบาทเกือบทั้งนั้นนะ นั่นปฏิจจสุบาทเป็นเป็นเรื่องหลักเป็นเรื่องที่พระเจ้าตรัสรู้นั่นเอง ตัวปฏิจจสุบาทก็คืออริยสัจสี่นั่นเอง แต่เป็นอริยสัจสี่เนี่ยที่พูดถึง เรื่องของสมุทัยกับเรื่องนิโรธอย่างละเอียดแค่นั้นเองนะ ทุกสมุทัยนิโรธมรรคอริยสัจสี่ที่พระเจ้าตรัสรู้ พระองค์รู้ว่าทุกข์คืออะไรรู้จักธรรมธาตุทั้งหมดในระบบสังสารวัฏว่ามีการ แปลเปลี่ยนเกิดได้ดับได้ นะคือมันมีเกิดมันมีดับ อะไรเกิดอะไรดับไอ้ตัวทุกข์เนี่ย มีอาการอย่างนี้อาการเกิดอาการดับนะ นั้นสิ่งใดที่เกิดได้ดับได้ถูกเรียกว่าทุกขสัจทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนาม นะ ความทุกข์ก็เป็นทุกข์ เพราะความทุกข์เดินไปสู่ความดับ ความสุขก็เป็นทุกข์ เพราะความสุขก็เดินไปสู่ความดับ ไม่ใช่สุขมีอาการทุกข์สุขก็คือสุขนั่นแหละแต่สุขนั้นเดินไปสู่ความดับได้สุขจึงเรียกว่าทุกข์เหมือนกัน นะ อุเบกขาก็เป็นทุกข์ คืออุเบกขาเดินไปสู่ความดับพระศาสดาจึงตรัสกับพระสารีบุตรว่าเวทนาใดๆเวทนานั้นถึงการประชุมลงในความทุกข์นะ นั้นนี่เรา พูดทุกขสัจในส่วนของเวทนาขันธ์อันเดียวรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้เพราะนั้นทุกตัวห้าตัวเหมือนกันหมด มีเกิดกับดับนะ แต่นี้เกิด ปกติเราก็ได้ยินว่า ตัณหาเป็นเหตุเกิดของทุกข์และความดับตัณหาเป็นความดับทุกข์เนี่ยเป็นนิโรธ อันนั้นก็คือพระองค์พูดย่อพูดสายปฏิจจสมุปบาทในส่วนกลางๆสายคือตัณหา แต่เวลาพระองค์พูดอริยสัจสี่เต็มเนี่ย พระองค์จะพูดปฏิจจสมุปบาทสายเกิดเนี่ยอยู่ในตัวสมุทัย และปฏิจจสมุปบาทสายดับอยู่ในตัวนิโรธ นะเพราะนั้นเรื่องของปฏิจจสมุปบาทคือลำดับขั้นการเกิดขึ้น อย่างละเอียดทุกขั้นตอนว่าระบบการเกิดอย่างละเอียดเนี่ย ไล่ลำดับการเกิดมาเป็นยังไงในสายเกิด และไล่ลำดับการดับในสายดับ นะ นั้น ตัว สุดท้ายของอริยสัจสี่ นะก็คือมรรค นะ สิ่งนี้ควรทำให้เจริญเพื่อให้เข้าไปเห็นเกิดและดับ นั้นมรรคเนี่ย เราเจริญเพื่อให้เห็นเกิดและดับ สัมมาสมาธิธรรมก็เพื่อเห็นเกิดดับสัมมาทิฏฐิก็เห็นเกิดดับ สัมมาสังกัปปะก็เพื่อเห็นเกิดดับทุกอย่างเลย เพื่อเห็นสัจจะความจริงตรงนี้ และสัจจะความจริงตรงนี้เป็นสัจจะของอะไรของขันธ์ห้าขันธ์ห้าเป็นอะไร เป็นสังคตะ นะก็คือสังสารวัฏก็คือของปลอมไม่ใช่ของจริงเป็นของจริง เป็นการมีชั่วคราวของสรรพสิ่ง ไม่ใช่ว่าไม่มี หรือไม่ใช่ว่ามีจริง แต่มีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป นะความเห็นสุดโต่งสองข้างว่ามีกับไม่มี ผิดทั้งคู่ นะเพราะความจริงนั้นมีขึ้นตั้งอยู่หายไปอยู่ตรงกลางพอดีเป็นมัชฌิมาปฏิปทา นะเพราะนั้น พระองค์เคยตรัสกับพระมหากัจจานะนะพระมหากัจจานะถามว่าสัมมาทิฏฐิมีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่พระเจ้าค่ะพระองค์บอกว่าอ๋อกัจจานะ ส่วนสุดทั้งสองเนี่ยสัตว์โลกนี้โดยส่วนมากเนี่ยจะเข้าไปสู่ส่วนสุดว่าความมีกับความไม่มี แต่ตถาคต ย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางไม่เข้าไปหาส่วนสุดทั้งสองคือความมีกับไม่มีนั้นนะ ตถาคตย่อมแสดงดังนี้ว่าเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายไล่สายเกิด และไล่สายดับนั่นก็คือบอกกำลังบอกว่าสรรพสิ่งทั้งหมดในโลกธาตุเนี่ยมีเหตุเกิดและมีความดับนั่นเอง นะ และเหตุเกิดและความดับนี้ ก็ เป็นหนึ่งในคุณสมบัติของความเป็นพระโสดาบันด้วย เรียกว่าญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นการเกิดเห็นการดับของรูปนามหรือสรรพสิ่งในโลกคนนั้นกำลังจะก้าวเข้าสู่ความเป็นโสดาบันบุคคลเรียกว่ากำลังได้ญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ด เห็นเกิดกับเห็นดับ ซึ่งการเห็นเกิดเห็นดับในปัจจุบันนั้น คนนั้นจะน้อมเอาไปสู่อดีตว่าอดีตสุขทั้งหลายก็เกิดดับทุกข์ทั้งหลายก็เกิดดับเพราะปัจจุบันสุขก็เกิดดับทุกข์เกิดดับความจำเกิดดับความคิดเกิดดับนี่เขาจะน้อมเอา สิ่งอันเป็นปัจจุบันเนี่ย ไปในอดีตด้วย <coughs> และเขาจะน้อมเอาการเห็นเกิดดับในปัจจุบัน ไปในอนาคตด้วยนั้นโยมสามารถประเมินได้เลยว่า สุขที่จะโยมจะเกิดขึ้นในอนาคตก็จะมีการเกิดและการดับไปเป็นธรรมดา ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ไขว่คว้าความสุขจนเกินประมาณนะ ไม่ เมาหมกอยู่กับความทุกข์จนเกินประมาณเพราะในอนาคตความทุกข์ที่เราจะได้รับ ที่สุดก็ต้องดับ นะตอนนี้น้ำก็แห้งแล้ว นะ ความหวั่นไหวก็หมดไปนะความทุกข์ก็เริ่มทยอยหมดไปนะ หรืออาจจะกำลังเพิ่มในการฟื้นฟูมีทุกข์แบบใหม่ขึ้น นะ เห็นในปัจจุบันสองเอาไปใช้ในอดีตสองอนาคตสอง และรู้ว่าความรู้ตรงนี้ก็มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา เป็นเจ็ด เจ็ดนัยยะของการเห็น เจ็ดคูณสิบเอ็ดสายอาการของปฏิจจสุบาท เป็นเจ็ดสิบเจ็ดพระศาสดาจึงบัญญัติญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดว่าผู้ใดเห็นอย่างนี้ชื่อว่าโสดาบันบุคคล นะอ่า
ขอได้รับความขอบคุณจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ให้ธัมมะ ดอท คอม ธรรมะสวัสดี แสนสุขีที่ได้ให้ธรรมะ